เลยตั้งท่ามาเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ <laughs> หลายเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้หลายได้เนาะค่ะท้องปอนก็เลยสู้ๆมาเนาะค่ะย้อนเฮามีกำลังใจเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเป็นกำลังประกาศให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นมาบอกให้ปิดโหมดเนาะเขียท้องปอนก็เสียดายยอดวิวตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ คือสิแม่นเพิ่นส่งคลิปท้องปอน เฮ็ดคลิปมาได้ 2-3 มื้อยอดวิวขึ้น 14,000 เนาะค่ะเพื่อนๆท้องปอน ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะก็มาเว้าจากันคุยกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายจักน้อยเนาะค่ะเนาะบ่โดนเนาะค่ะใช้เวลาแค่3 นาทีจักสิฮอดค่ะเลยเห็นน้องเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เห็นน้องขึ้นมา ก็แบบคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะน้องก็เคยปิดโหมดเมื่อคลิปคือกันเนาะค่ะเนาะเราก็เลยสู้ๆมานำกันจนฮอดคลิปท้องปอน เฮ็ดคลิปมาได้ 2-3 มื้อยอดวิวขึ้น 14,000 เนาะค่ะเพื่อนๆท้องปอนกะ เว้ามาโดนแล้วนะคะท้องปอนก็เลย <laughs> สิได้ลงเวทีหรือว่าจบการทำคลิปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆยังไงก็สู้ๆไปเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็เลยเฮ็ดคลิป3 นาทีขึ้นมารายงานตัวเนาะค่ะเนาะยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของทองปอนเนาะค่ะเนาะบ่ได้ขึ้นมาค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ พัน ตั้งแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ 1,060,000 นาทีแล้วนะคะเราก็เลยตั้งทางมาเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ <laughs> หลายเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้หลายได้เนาะค่ะท้องปอนก็เลยสู้ๆมาเนาะค่ะย้อนเฮามีกำลังใจเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเป็นกำลังคือ อยากได้เนาะค่ะอยากได้เฮ็ดบ่เป็นบ่ได้ก็พยายามเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจังซี่เฮาก็ต้องสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆเด้ออดทนเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ด กันไปเฮ็ดคลิปเอาหน้าออกเนาะค่ะท้องปอนก็บ่ได้เปิดปานก็เลยเอาขึ้นมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ท้องปอนก็ผ่าน ตั้งแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะ 1,060,000 นาทีแล้วนะคะเราก็มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็อยากให้เพื่อนๆเนาะค่ะถ้าผู้ใดเฮ็ดอยู่ก็สู้ๆเด้อค่ะเด้อท้องปอนก็ได้มา กำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆเฮาเป็นมืออันเราเป็นครีเอเตอร์นำกันเนาะค่ะเนาะเปิดโหมดมาเนาะค่ะเฮาก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะจดหมายเฮา ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะก็มาเว้าจากันคุยกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายจักน้อยเนาะค่ะเนาะบ่โดนเนาะค่ะใช้เวลาแค่3 นาทีจักสิฮอดผู้สนับสนุน ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะมื้อนี้ท้องปอนขึ้นมารายงานตัวเนาะค่ะเนาะ รายงานตัวยังสิพี่น้องท้องปอนบ่ได้ ประกาศให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นมาบอกให้ปิดโหมดเนาะเขียท้องปอนก็เสียดายยอดวิวตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ คือสิแม่นเพิ่น ส่งคลิปลงไปก็ อย่าให้มันผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะด้วยกันนะคะส่งกำลังใจให้กันด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันและกันมาโดยตลอดเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเนาะค่ะเนาะทองปอนก็อยากให้เพื่อนๆเนาะค่ะถ้าผู้ใดเฮ็ดอยู่ก็ สู้ๆเด้อค่ะเด้อทองปอนก็ได้มา คลิปทองปอน เฮ็ดคลิปมาได้ 2-3 มื้อยอดวิวขึ้น 14,000 เนาะค่ะเพื่อนๆทองปอนก็ เพื่อนๆทองปอนยังเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะบ่ได้เปิดบ้านแต่ก็ยังยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะหน้าจริงเสียงจริงนะคะ ว่ากายเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นมาบอกให้ปิดหมดเนาะเขียนทองปอนก็เสียดายยอดวิวตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ คือสิแม่นเพิ่นส่งคลิปให้เพื่อนๆทองปอนยังเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะบ่ได้เปิดบ้านแต่ก็ยังยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะหน้าจริงเสียงจริงนะคะ เพื่อนๆทองขวัญยังเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะบ่ได้เปิดบ้านแต่ก็ยังยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะหน้าจริงเสียงจริงนะคะ ทองปอนก็เว้ามาโดนแล้วนะคะทองปอนก็เลย <laughs> สิได้ลงเวทีหรือว่าจบการทำคลิปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆยังไงก็ สู้ๆไปด้วย ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะก็มาเว้าจากันคุยกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายจักน้อยเนาะค่ะเนาะบ่โดนเนาะค่ะใช้เวลาแค่3 นาทียักสิฮอดเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะทองปอนก็เลยเฮ็ดคลิป3 นาทีขึ้นมารายงานตัวเนาะค่ะเนาะยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของทองปอนเนาะค่ะเนาะบ่ได้ขึ้นมาทัดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเนาะค่ะเนาะทองปอนก็อยากให้เพื่อนๆเนาะค่ะถ้าผู้ใดเฮ็ดอยู่ก็ สู้ๆเด้อค่ะเด้อทองปอนก็ได้มา คลิปทองปอน เฮ็ดคลิปมาได้ 2-3 มื้อยอดวิวขึ้น 14,000 เนาะค่ะเพื่อนๆทองปอนก็ สองนะคะเนาะขึ้นมาเปิดอีกรอบสองก็เลยไป เปิดโหมดเมื่อคลิปขึ้นมากับไปพ้อเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ อาตะกี้ตะกอนน่ะทองปอนเฮ็ดคลิปมากับใครเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเลยเฮ็ดคลิปขึ้นมาเนาะค่ะ อาคิดหอยคิดถึงเพื่อนๆคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ทองปอนก็ได้ ค่ะยุ่งๆกันเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้สเลยตั้งทางมาเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ <laughs> หลายเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้หลายได้เนาะค่ะทองปอนก็เลยสู้ๆมาเนาะค่ะย้อนเฮามีกำลังใจเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเอาหน้าออกเนาะค่ะทองปอนก็บ่ได้เปิดบ้านก็เลยเอาขึ้นมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ทองปอนก็คลิปลงไปก็ อย่าให้มันผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะสะดวกเนาะค่ะเนาะทองปอนก็เลยเฮ็ดคลิปขึ้นมาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะก็คือ อยากได้เนาะค่ะอยากได้เฮ็ดบ่เป็นบ่ได้ก็พยายามเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจังซี่เฮาก็ต้องสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆเด้ออดทนเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดบ่กล้าให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นมาบอกให้ปิดหมดเนาะเฮ็ดทองปอนก็เสียดายยอดวิวตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ คือสิแม่นเพิ่นส่งคลิปค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ด้วยกันนะคะส่งกำลังใจให้กันด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันและกันมาโดยตลอดเนาะก็คือ อยากได้เนาะค่ะอยากได้เฮ็ดบ่เป็นมาได้ก็พยายามเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจังซี่เฮาก็ต้องสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆเด้ออดทนเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ด กันไปเฮ็ดคลิปเอาหน้าออกเนาะค่ะท้องปอนก็บ่ได้เปิดปานก็เลยเอาขึ้นมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ท้องปอนกะ เว้ามาโดนแล้วนะคะท้องปอนก็เลย <laughs> สิได้ลงเวทีหรือว่าจบการทำคลิปเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆยังไงก็ สู้ๆไปด้วย ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะก็มาเว้าจากันคุยกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายจักน้อยเนาะค่ะเนาะบ่โดนเนาะค่ะใช้เวลาแค่3 นาทียักสิฮอดก็เลยตั้งท่ามาเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ <laughs> หลายเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้หลายได้เนาะค่ะท้องปอนก็เลยสู้ๆมาเนาะค่ะย้อนเฮามีกำลังใจเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเป็นกำลังใจกันนะคะส่งกำลังใจให้กันด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันและกันมาโดยตลอดเนาะกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆเฮาเป็นมืออันเราเป็นครีเอเตอร์นำกันเนาะค่ะเนาะเปิดโหมดมาเนาะค่ะเฮาก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะจดหมายเฮาคลิปลงไปก็ อย่าให้มันผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็คือ อยากได้เนาะค่ะอยากได้เฮ็ดบ่เป็นมาได้ก็พยายามเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจังซี่เฮาก็ต้องสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆเด้ออดทนเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเปิดอีกรอบสองเนาะค่ะเนาะ ได้มาพ้อน้องคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ได้มาพ้อน้องคนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะท้องปอนก็ขึ้นมาไลฟ์สดแบบนี้แหละดวงเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็เลยเฮ็ดคลิปขึ้นมาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะให้ท้องปอนเนาะค่ะเนาะดันให้ท้องปอนนะคะแต่แล้วก็ปิดไปแล้วเนาะค่ะ ก็เลยคิดฮอดหมู่มาผ่าน โบนัสเนาะค่ะแล้วก็เลี้ยวเนาะค่ะผ่านเลี้ยวก่อนเนาะค่ะก็มาโบนัสเนาะค่ะเนาะ โบนัสกับ60,000 นาทีพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็คลิป ท้องปอน เฮ็ดคลิปมาได้2-3 มื้อยอดวิวขึ้น 14,000 เนาะค่ะเพื่อนๆท้องปอนก็ ผ่าน ตั้งแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะผ่าน60,000 นาทีแล้วนะคะเราก็ มากายเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นมาบอกให้ปิดหมดเนาะเขียนท้องปอนก็เสียดายยอดวิวตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ คือสิแม่นเพิ่นส่งคลิป มากายเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นมาบอกให้ปิดหมดเนาะเขียนท้องปอนก็เสียดายยอดวิวตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ คือสิแม่นเพิ่นส่งคลิป เพิ่นว่าให้เฮ็ดคลิปเอาหน้าออกนะคะท้องปอนก็บ่ได้เปิดปานก็เลยเอาขึ้นมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะส่งกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ท้องปอนก็ เพิ่นว่าให้เฮ็ดคลิปเอาหน้าออกนะคะท้องปอนก็บ่ได้เปิดปานก็เลยเอาขึ้นมายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ท้องปอนก็คลิปท้องปอน เฮ็ดคลิปมาได้2-3 มื้อยอดวิวขึ้น 14,000 เนาะค่ะเพื่อนๆท้องปอนก็ เพื่อนๆ ทองปอนยังเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เปิดบ้าน แต่ก็ยังยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ หน้าจริงเสียงจริงนะคะ คลิปลงไปก็อย่าให้มันผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ทองปอนก็เว้ามาโดนแล้วเนาะค่ะ ทองปอนก็เลย <laughs> สิได้ลงเวที หรือว่าจบการทำคลิปเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จั่งใดก็สู้ๆไปด้วย คลิปลงไปก็อย่าให้มันผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ทองปอนก็เว้ามาโดนแล้วเนาะค่ะ ทองปอนก็เลย <laughs> สิได้ลงเวที หรือว่าจบการทำคลิปเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จั่งใดก็สู้ๆไปด้วย ทองปอนเนาะค่ะเนาะ ดันให้ทองปอนเนาะค่ะ แต่แล้วก็ปิดไป